โยมไม่หนาวกันเลยเนาะ เปิดพัดลมกันแรงจัง วันนี้ไปแจกของผู้สูงอายุนะเรียบร้อยไปแล้วนะหกสิบ ชุดนะ ติด ผู้สูงอายุติดบ้านติดเตียง เมื่อเช้าอาตมาไปมาสิบหกบ้าน นะชุดแรกตอนบ่ายไปอีก พระไปกัน แบ่งหลายสายนะ เล่นแต่เที่ยงกว่าก็จะกลับมา สิบหกบ้านเนี่ย นะเขาก็คัดสรรบ้านที่ อาการหนักหน่อยอะไรเงี้ยนะ แล้วก็แต่ละบ้านก็อยู่ห่างกันไปตั้งห้าหมู่เมื่อเช้านี้ ไปเห็นแล้วก็มีความรู้สึกเนาะ โอ้เรานี่ เราจะหลงกันอยู่ในวัฏฏะ สงสารนี่อีกนานแค่ไหนนะ แต่บางบ้านนี่ทั้งพ่อทั้งแม่นอนป่วยอยู่ทั้งคู่ ลูกกับพิการ ทั้งสองคน ไม่รู้ก็ดูแลกันอยู่ยังไง เห็นแล้วก็โอ้เหน็ดอนาถใจ ก็ยังอยากเกิดอยากตายกันอยู่ไม่จบไม่สิ้นเนาะ มันสนุก มันคงจะสนุกกันดูท่านะ หลงวัฏฏะ นะ นึกถึงเมื่อก่อนไปหลงป่านะ คิดว่าตัวเองนี่แม่นทางป่ามันเปลี่ยนทุกปีนะทุ่งแสลงหลวงนี่ นะ พากันไปสององค์กับพระอีกรูปหนึ่งตอนนี้สึกไปแล้วไปก่อนขี้เกียจรอนั่งกันนานเกินนั่งนานแล้วง่วงนอน ไปเดินอยู่ครึ่งวัน วนอยู่นั่น <laughs> วน วนไปวนมาเอ้ากลับมาที่เดิมวนไปวนมากลับมาที่เดิม นะ ไอ้กลุ่มที่เขาไปทีหลังก็ไปจนถึงที่พักแล้วจนมืด นะ ไม่รู้จะทำยังไงแล้วหนาวก็หนาวก่อไฟแล้วว่า นะ สององค์ก่อไฟผิงนั่งรอเขาอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวเขาก็มาตามเอง นะก็จะกลับไปถึงที่พักได้สองทุ่มสามทุ่ม นี่ความรู้สึกว่าโอ้นี่ หลงป่านี่มันน่ากลัวนะ มันเหมือนจะใช่แต่มันก็ไม่ใช่อยู่นั่นแหละนะ ทางนี้ก็น่าจะใช่ทางโน้นก็น่าจะใช่ นะ แล้วพอเอาเข้าจริงแล้วมันไม่ใช่อย่างเงี้ยนะ ของเรานี่ก็เหมือนกันนะ คิดว่าทำอย่างนี้จะจะดีทำอย่างนั้นจะสุขอะไรเงี้ยนะ คงจะ <laughs> ถ้าได้นั่นได้นี่แล้วก็จะมีความสุขดีนะคงจะคิดอย่างนี้เหมือนกันนะ นะ ถ้ามีลูกก็คงจะมีความสุขอะไรเงี้ยนะ <laughs> พอเจอของจริงเข้าโอ้ย กลายเป็นพ่อแก่แม่เฒ่านั่งดูแลกันเองไปบางบ้านอยู่คนเดียว นักยายทำยังไงเนี่ย ลูกหลานก็ต้องไปทำงานนะ เวลาจะเข้าห้องน้ำทำไง ก็ฉี่ใส่แพมเพิร์สเอา เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนแพมเพิร์สเปิดเองได้ฉี่เสร็จแล้วก็เปลี่ยนถอดอันใหม่มาใส่อะไรเงี้ย โยมก็เตรียมเตียงไว้มั่งนะเตรียมแพมเพิร์สไว้มั่ง <laughs> สักวันสักวันต้องเจออย่างนั้นนะธรรมวานะ เออชีวิต <laughs> ไปเห็นแล้วก็มีความรู้สึกอเนจอนาถใจเนาะบางคนก็ คุณยายท่านหนึ่งเนี่ยอายุแปดสิบกว่าเป็นทั้งมะเร็งระยะสุดท้ายเป็นทั้งเบาหวาน คือสารพัดโรคอะนะเลยแซวกันเล่นนะ ทำไมยายเอามาเยอะจังแล้วเนี่ยชาติเดียวนี่เอาให้คุ้มเลยเนาะเอามันทุกโรคเลย ไม่เอามาเยอะจัง นะ ก็ยังมองว่าเออใครที่ อัลไซเมอร์หรือสมองเสื่อมไงโชคดีนะ ไม่มีเรื่องให้ทุกข์ทำอะไรก็ไม่ได้ ลูกมันจะดูแลหรือไม่ดูแลกูก็ไม่ กูก็ไม่ทุกข์ บางคนโผล่หน้าไป จำกันได้ไหมเล่าจำได้จำได้อาตมายังไม่เคยไปทุกที <laughs> จำได้ จำได้ จำอะไรได้แต่พระวัดไหนเนี่ย นะ ฟังแล้วก็ คือเวลาไปเยี่ยมกับคนแก่ไปเยี่ยมคนแก่ชอบไป ไปแซวคนแก่เล่นไปพูดเล่นพูดหัวอะไรไปตามเรื่อง ไม่รู้จะไปปลอบประโลมใจอะไรเออหายป่วยเร็วๆได้มันจะหายได้ไงแปดสิบคน แปดสิบเก้าบอกโอ้ยทำไมโยมอยู่นานขนาดนี้ นอนติดเตียงอยู่ห้าหกปีแล้วไงนะ ทำไมจะอยู่ทนอยู่นานได้ขนาดนี้นะไอ้เรื่องเรื่องของกรรมที่มันกำลังส่งผลนะ อยู่ก็ไม่ได้ตายก็ไม่ลง อยู่ก็ไม่มีคุณภาพชีวิตเลยนะจะตายก็ไม่ตายอยู่ทรมานเนี่ยทรมานทั้งตัวเองทรมานทั้งคนดูแล นะเห็นแล้วก็เออ ไปทีไรก็ได้ความ สังเวชใจกลับมานะ ความสังเวชคือความตระหนักรู้ความตื่นรู้ นะเออ ต่อไปแล้วก็จะเป็นอย่างนี้แหละ แล้วก็จะแก่อย่างนี้แหละนะนึกถึง น้องชายของพระสารีบุตร นะ พระสารีบุตรหนีแม่มาบวชนะนะ ตัวเองก็นับถือศาสนาพราหมณ์กันอยู่นะสารีบุตร หนีแม่มาบวชก็ไปเที่ยวชวนน้องนุ่งมาบวชกันเออได้ไปอยู่คนหนึ่ง คนอินเดียสมัยก่อนก็จับแต่งงานตั้งแต่เด็กๆเนาะ ก็แนะนำว่าเนี่ยคนนี้ คุณป้าคนนี้คุณยายคนนั้นคุณย่าเนาะ ไอ้เจ้าตัวเองมองดูโอ้โหยาย หลังงอ พอแก่ๆมากๆตัวมันหด <laughs> กระดูก กระดูกมันทรุด หลังก็งอค้มอยู่ หันมามองดูเมียตัวเองเนี่ยโอ้แก่แล้วคงจะเป็นอย่างนี้เหมือนกัน นะหนีไปบวชโดนหนีเมียไปบวช ส่วนมากเราก็คิดไม่ออกกันเนาะ นะก็จะเป็นอย่างเงี้ยทุกคนเป็นเหมือนกันหมดเลยอาตมาก็เห็นคนมาเยอะแล้วบางคนก็ดูหน้าตาสดใสดีสะสวยดีแต่พอ โอ้แต่พอมาพูดให้ฟังเป็นโรคโน้นโรคนี้โรคนั้นโอ้โหทำไมหลายโรคจัง นะพวกเราก็เหมือนกันวันนี้ก็นั่งคุยกันไปนะ นะคนขับก็ นะชักเออเออแล้วนะ ต้องคอยบอกตลอดทางก็ขำไปนั่งรถไปก็ขำไปมันโอ้ยมีมีแต่คนป่วยเยี่ยมคนป่วยกัน นะสามสี่คนอีกคนก็ประธานชมรมผู้สูงอายุ นะอีกคนขับก็ขับรถไปก็หอบไปด้วย เสียงหอบเสียงหายใจดัง นะ อีกคนก็หมอแดงหมอแดงนี่ก็ป่วย จอประสาทตาเสื่อม นะอาตมาก็สารพัดโรคอยู่นะ โอ้ยคนป่วยพากันไปเยี่ยมคนป่วยไม่รู้ควรใครควรจะน่าสงสารมากกว่ากัน บางทีเป็นอย่างนั้นนะ เอาให้ดีนะมันเตือนเราแล้วล่ะ นะทุกครั้งที่โรคภัยไข้เจ็บอะไรมันเริ่มมาเบียดเบียนบีบคั้นเนี่ยอายุมากขึ้นสารพัดโรคจะมาแล้ว ก็อย่าไปทุกโศกอะไรกับมันมากนัก นะพระเจ้าสอนว่าให้มองเห็นว่ามันเป็นเรื่อง ธรรมดานะ นะให้พิจารณาเห็นว่าความแก่ความเจ็บความตาย ความพลัดพราก การที่เราจะต้องรับผลแห่งกรรมที่ตนเองกระทำอะไรพวกนี้ อันนี้เป็นเรื่องธรรมดาที่ทุกคนหลีกหนีไม่พ้นขอก็ไม่ได้นะ ทำบุญให้ตายยังไงก็ขอไม่ได้อย่าอย่าได้แก่เลยขอไม่ได้นะอย่าได้ป่วยเลยขอไม่ได้ หรือจะไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนก็ขอไม่ได้ จะไปหาหลวงปู่หลวงพ่อที่ไหนก็ขอไม่ได้นะหลวงปู่หลวงพ่อก็แก่กันงอมกันแย่แล้ว นะไปดูเดี๋ยวโยมแห่ไปกับ หลวงปู่ศิลาอย่างเงี้ยนะโอ้ยดังมากหลวงปู่ศิลา นะ เดี๋ยวก็มีนักร้องไปถวายเสียงหมอลำไปถวายเสียงอะไรไม่รู้ หลวงปู่ก็นั่งฟังหมอลำไปแบบน้ำร้องไห้อะไร เราเห็นแล้วก็เออ นะคนทุกข์ก็วิ่งไปหาคนทุกข์ นะมันเหมือนอะไรเหมือนบทสวดที่เราสวดกันนะ เราก็มีความแก่ความเจ็บความตายความ พลัดพราก อะไรเป็นเรื่องธรรมดาก็ยังวิ่งแสวงหา สิ่งที่แก่ที่ต้องแก่ต้องต้องเกิดแก่เจ็บตาย มีความเสื่อมความพลัดพรากอะไรพวกนี้นะ นะ นึกถึงบทสวดนี้ทีไรแล้วก็มีความรู้สึกว่าเออเนาะเราก็ไม่รู้แสวงหาอะไรกัน นี่พระโพธิสัตว์ท่านคิดอย่างนั้นนะ นะ โพธิสัตว์คือใครมนุษย์มนาเหมือนกับเราทั่วไปนี่แหละเพียงแต่ว่าท่านมีปัญญามากกว่าเราแค่นั้นเอง นะท่านเห็นว่า เราทำไมถึงจะต้องมาแสวงหาสิ่งที่มันไม่เป็นสาระ เหล่านี้อยู่เนี่ยนะ นักปฏิบัติทุกคนจะมีความรู้สึกอย่างเดียวกันเลยก็คือพอยิ่งปฏิบัติไปยิ่งเห็นความไม่เป็นสาระของชีวิต ของไอ้สิ่งที่เรามีเราเป็นอยู่เนี่ยนะ ดูไปตรงไหนก็หาความหาความเป็นสาระอะไรไม่ได้สักอย่าง ยิ่งพออายุมากขึ้นนะถ้าใครยังคิดไม่ออกเดี๋ยวจะมาว่าน่าสงสารนะ พออายุมากขึ้นนะเริ่มเห็นแล้วว่าโอ้ยที่เราทำมาทั้งชาติเนี่ย ไม่ได้มีอะไรเป็นสาระเลยเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเลี้ยงหลานมาสักเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ นะวันหนึ่งก็พลัดพรากจากกันแกต้องเจ็บต้องตายเขาไม่ตายก่อนเราแล้วก็ตายก่อนเขาอย่างนี้นะ หรือบางทีไม่ตายแต่ก็เหมือนตาย นะเมื่อวานนี้แม่ชี ปานสวัสดอยู่ที่อุบลนะ ก็บวชจากที่นี่ไปนั่นแหละนะแล้วก็ไปตั้งตั้งสำนักแม่ชีของตัวเอง มีที่มีทางก็ตั้งที่ปฏิบัตินะ ก็โทรมาเล่าให้ฟังนะอ๋อเนี่ยคุยกับคุณยายท่านหนึ่ง นะเมื่อก่อนนี้ก็ เป็นเป็นเพื่อนของ อาจารย์แม่ นะ เป็นเพื่อนของครูบาอาจารย์นั่นเถอะเวลาเขาจัดปฏิบัติอะไรก็ นะมักจะส่งเงินส่งวัดข้าวของอะไรมาช่วยงานปฏิบัติอยู่เสมอตอนนี้อายุมากแล้วอยู่สองคนพี่น้องลูกหลานก็มีบ้านมีช่องแยกครอบครัวไป ก็ดูแลสองคนดูกันไปก็ทุกข์กันไปคนแก่ทั้งคู่เนาะอายุแปดสิบกว่าแล้ว แม่ชีก็ได้แต่โทรไปฝึกวางใจนะฝึกมีสติรู้ทันนะ อะไรเงี้ย จนกระทั่งพี่สาวตายไปแล้วนะตัวเองก็ไปอยู่ไปอยู่ลูกก็รับไปอยู่ด้วยก็โอ้อึดอัดเหมือนไปถูกขังคุก ลูกสะใภ้ก็บ่นโน่นบ่นนี่อะไรเงี้ยนะ จนแกก็อยู่ไม่ไหวแกก็ เก็บของหนีออกมากลับมาอยู่บ้าน นะแม่ชีก็โทรไป สงสารนะสงสารคนแก่ นะวางใจให้ถูกนะ คุณแม่วางใจให้ถูกนะโน่นนี่นั่น ถูกอกถูกใจโอนเงินมาให้แสนหนึ่งไม่ให้แม่ชี โอนมาทำไม ผูกรับขวัญรับเป็นลูกสาว <laughs> คือลูกหลานไม่มีใครคุยด้วย ลูกหลานนี่มันมันก็เขาก็มีภาระหน้าที่อะไรอะไรของเขาอย่างเงี้ยไม่มีใครคุยด้วยคนแก่นี่น่าสงสารนะโยมเป็นไหม นั่งจ้องอยู่บ้านคนเดียว งงแงงงแงงเลยคุยกับหมากับแมวไปตามเรื่อง นะ ทำหาเรื่องทำน่นทำนี่ไม่รู้จะไปคุยกับใคร พอมีคนคุยด้วยถูกใจหน่อยโอนเงินมาให้อารมณ์อารมณ์คนรวย โอนเงินมาให้แสนหนึ่งรับขวัญลูกสาวนะ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็แก่ยังมีคุณภาพนะอย่าแก่กะโหลกกะลา แก่ยังมีคุณภาพคือแก่ยังมีสติปัญญานะ รู้ทัน นะใจตัวเองนะเพราะว่าถ้าเราไม่ได้ฝึกสติไว้นะโอ้ยิ่งแก่มันจะยิ่งเหงาทีเนี้ย นะ ยิ่งแก่ก็จะยิ่งทุกข์นะ อีลองกองแกงเลี้ยงไก่เลี้ยงอะไรไปตามเรื่องนะบางทีวันนี้ไปเยี่ยมครูบาอาจารย์ท่านหนึ่งที่เคยเป็นจิตอาสามาสอนภาษาอังกฤษให้พระสมัยก่อน หลายปีมาละ นะเกษียณหมดบ้านแล้วสองสามพี่น้องแม่ก็ป่วยติดเตียง บ้านก็รกไปหมดนะบ้านก็กว้างพื้นที่ก็เยอะบ้านก็ทำอย่างสวยนะแต่รกรุงรังไปหมด นะ เห็นแล้วก็โอ้ยอะไรเนี่ยอยากจะขายที่ก็ไม่มีใครเขาซื้อแพงนะ ที่พายชมพูที่แพงจะตายไล่ขายหลายล้านเนี่ยนะ ใครก็จะมาซื้อเศรษฐกิจอย่างนี้นะ นะ ยิ่งมียิ่งรกรุงรังยิ่งมีก็ยิ่งเป็นภาระยิ่งเยอะยิ่งยุ่งเป็นอย่างนั้นนะ โยมเป็นไงแม่ นะยิ่งลูกหลานเยอะก็ยิ่งปวดหัวอย่างนี้นะ นะ ไปผ่านบางบ้านก็ถามเอ้ยบ้านนี้เคยมาเยี่ยมหมอตายไปแล้ว อ่าแล้วเขาอยู่กันยังไงล่ะเห็นมีสองอยู่คนอยู่กันสองคนแม่กับลูกเนี่ยนะพอแม่ตายไปแล้วลูกสาวก็อยู่คนเดียวเลย พี่น้องก็แย่งสมบัติกันดิทีนี้ ไม่มีอะไร นะตัวเองก็ไม่ได้มาดูแลแม่หรอกแต่พอแม่ตายแล้วมันแย่งสมบัติพี่ เนี่ยเออเห็นแล้วก็อเนจอนาถใจ ไม่รู้จะแย่งกันไปทำไมเดี๋ยวก็ตายจากกันไปแล้วนะ ไอ้ที่มีอยู่มีกินทุกวันนี้ก็พออยู่พอกินแล้ว อยู่กันได้แล้วจะอะไรนักหนานะ เห็นเนี่ยยายอยู่ข้างวัดนี่ขายที่ได้เท่านั้นเองโอ้ยลูกทะเลาะกัน แย่งตังกัน นะ ยายก็หูน้ำตาไหลซาบซึ้งใจกับความดีงามของลูก นะ เออแทนที่มันจะแย่งกันดูดูแลพ่อแม่นะมันแย่งตังกันแย่งทรัพย์สมบัตินะ นะเพราะฉะนั้นก็เผื่อตัวเองไว้มั่งนะ นะเผื่ออะไรเผื่ออะไรล่ะไอ้ทรัพย์สมบัตินี่ยังไงก็ช่างหัวเถอะ แก่แล้วมีปัญญาดูแลแล้วมีเยอะขนาดไหนก็มีปัญญาดูแลแล้วตอนนี้นะ นะหาอริยทรัพย์ภายในสิทีเนี้ยรักษาใจตัวเอง นะ ทำยังไงมันถึงจะมีศีลสมาธิปัญญา เป็นที่พึ่งภายในเนี่ยเลิกห่วงคนโน้นเลิกวุ่นวายคนนี้เนี่ย เมื่อวานก่อนนี้ส่งอารมณ์ในโยมคนหนึ่งเล่าให้ฟังอายุมากแล้วนะน่าจะหกสิบกว่าแล้วน่าจะเกษียณแล้ว เวลา ญาติพี่น้องป่วยลูกป่วยไปแอดมิดโรงพยาบาลเขาจะต้องไปเจ้ากี้เจ้าการ ไปชี้โน่นชี้นี่ต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้ดูถ้าเราไม่จัดการเนี่ยมันจะไม่เรียบร้อยหมอพยาบาลเนี่ยไม่ค่อยสะอาดทำถูกสุขอนามัยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย พอเราปฏิบัติไปลูกแอดมิดเข้าโรงพยาบาลช่วงปีใหม่ ก็รู้สึกแปลกใจตัวเองเอ๊ะทำไมเราเลิกเจ้ากี้เจ้าการเลิกให้ความสำคัญกับตัวเอง ไม่เหมือนเมื่อก่อน ก็แล้วนั่งดูเขาเออเราไม่บอกเขาก็ทำเรียบร้อยดี ลูกชายก็หายป่วยรวดเร็วดีก็ไม่เห็นต้องมีอะไร นะ แล้วก็เลยแซวว่าเคยได้ยินนิทานเรื่อง นะถ้าถ้าไก่ไม่ขันพระอาทิตย์จะไม่ขึ้นรู้ไหมเรา นะ โยมก็โยมเคยได้ยินอย่างนั้นเหมือนกันเมื่อก่อนคิดว่าตัวเองสำคัญถ้าไม่มีฉันแล้วพวกนี้จะอยู่กันยังไงใช่ไหมล่ะลูกจะอยู่ยังไงหลานจะอยู่ยังไง ตัวแต่วันหนึ่งไม่มีเราก็อยู่กันได้นะ เหมือนไก่ที่มันเข้าใจผิดคิดว่าถ้ากูไม่ขันเดี๋ยวพระอาทิตย์จะไม่ขึ้นนั่นแหละ พอหนึ่งขันไม่ออกแก่ตายแก่จะตายอยู่แล้วเดี๋ยวขันเสียงอ๊อกอ๊อกอ๊อกออกมาไม่เป็นเสียงขันแล้วพระอาทิตย์ก็ยังขึ้นปกติอยู่ถึงได้รู้ว่าเอ้าไม่มีกูดิพระอาทิตย์มันก็ขึ้นนี่หว่าอย่างนี้นะ มันก็จะเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นอย่าไปให้ความสำคัญอะไรกับตัวเองมากมายนักนะลดมานะทิฏฐิ ยิ่งอายุมากถ้ายิ่งมานะทิฏฐิมากมันแบกหนักไปหมดอ่ะ ห่วงคนโน้นทุกข์กับคนนี้อะไร ลูกหลานพูดอะไรก็ไม่ฟังบางทีเป็นงั้น จนลูกหลานเอื้อมระอา ไม่อยากจะดูแลไม่อยากจะมายุ่งด้วยอย่างเงี้ยนะ เห็นหลายคนเป็นอย่างนั้นนะ ถ้าลดมานะทิฏฐิลงได้เออ ตอนนี้หมดเวลาที่เราจะต้องไปวุ่นวายอะไรใครอื่นเขาแล้วนะ ตอนนี้ควรจะเป็นห่วงที่สุดคือสังขารร่างกายตัวเองเนี่ยสภาพจิตของตัวเองจะอยู่กับความทุกข์ได้ยังไง ให้มันไม่ทุกข์นะ จะอยู่กับทุกข์ได้ยังไงให้มันเหนือทุกข์เนี่ยนะ ขันธ์ห้ามันเป็นทุกข์ของมันอยู่แล้วเนี่ยตอนนี้มันยิ่งแสดงอาการชัดเจนมากขึ้นมากขึ้น เนี่ยมานั่งสวดมนต์ปีใหม่นะ โอ้หลังลาวอีกสามวัน นั่งยังไงก็ไม่สบาย นั่งยังไงก็ไม่มีความสุข นะ เพิ่งจะดีขึ้นในวันนี้วันสองวันเองเนี่ยนะ ยังนึกถึงว่าไปอินเดียเดี๋ยวกูกลับมามรณภาพซะมั้งกู <laughs> สิบวัน นั่งรถทั้งวี่ทั้งวัน ตายแต่มั้งกู ไม่ไปก็ไม่ได้ดูอุณหภูมิพุทธคยาสิบองศาตายกู ที่นี่สิบเจ็ด สิบหกองศานี่ก็แย่แล้วนะ หนาวทั้งวันพัดลมไม่ต้องพูดถึง นี่เขาเปิดก็อยู่ห่างๆเนี่ยทำไมยังหนาวเลยเนี่ย นะ พออายุมากขึ้นแล้วมันหนาวเนาะหนาวสะท้านไปหมดนะ นะโดยเห็นถึงประโยชน์ของความแก่เหมือนกันหนึ่งก็คือ อาบน้ำก็ไม่ต้องใช้สบู่ ประหยัดน้ำดี พอหนาวหน่อยเลิกอาบน้ำเช้าแล้วเดี๋ยวนี้นะเมื่อก่อนนี่ต้อง ตื่นมาไม่ได้อาบน้ำเนี่ยมันไม่สบายตัว โอ้ยเดี๋ยวนี้ถ้าต่ำกว่ายี่สิบองศาเลิกอาบ เมื่อก่อนจะต้องโอ้ยต้อง ดูแลนู่นนี่นั่นอะไรสังขารร่างกายเดี๋ยวนี้ช่างหัวมันจะเป็นอะไรก็เป็นนะ นะหัวก็เริ่มเถิกพุงก็เริ่มยื่นอะไร มันหล่อตรงไหนเนี่ย เมื่อก่อนนี้เราต้องส่องกระจกแล้วส่องกระจกอีกจีวรต้องเนียบ นะห่มผ้าต้องเป๊ะอะไรเงี้ย เดี๋ยวนี้อะไร มึงจะเนียบขนาดไหนก็ไม่มีใครก็มาดูมึงนักหนา นะ ก็ไม่มีใครมาสนใจ นะเพราะฉะนั้นก็ดูตัวเองนะรักษาใจตัวเองก็จะเพ่ความสำคัญเนี่ยหรือว่าหนึ่งแล้วก็ตายแล้ว นะวัดวังหินก็ยังอยู่อย่างนี้แหละนะ ก็จะมีเจ้าวาดองค์ใหม่ต่อไปอย่างเงี้ยนะ นะเดี๋ยวเราแบบมรณภาพไปแล้ว อย่าไปพยองอะไรนักหนา เหมือนเราพูดเหมือนพวกเราทุกคนนั่นแหละเดี๋ยวเราก็ตายจากโลกนี้ไปแล้วลูกหลานเขาก็อยู่ไปแค่นั้นนะเขาก็จะทุกข์เหมือนเรานี่แหละ วันหนึ่งเขาจะแก่เหมือนเรานี่แหละวันหนึ่งเขาก็จะตายเหมือนเรานี่แหละ นะให้มันฉลาดปราดเปรื่องมาจากไหนจบด็อกเตอร์มาจากไหนมันก็จะแก่จะตายเหมือนกับเรานี่แหละไม่ได้มีความหมายอะไรหรอก นะ ปัญหาสาระให้เจอนะศีลสาระ สมาธิสาระปัญญาสาระพวกนี้หาให้เจอก่อนที่จะตายจากโลกนี้ไป ไม่งั้นเราก็จะโง่ไปไปถึงชาติหน้าด้วยนะชาติต่อไปก็จะหากันอยู่อย่างนี้แหละ เที่ยวแสวงหาหลงวัฏฏะกันอยู่อย่างนี้แหละ หาอยู่ไม่จบไม่สิ้นนั่นก็อยากได้นี่ก็อยากได้ ได้มาแล้วก็หาความสุขอะไรกันมันไม่ได้แล้วรกรุงรังเต็มบ้านได้หมดเนี่ยไปดูดิไปไป ไม่อยู่บ้านหนึ่ง รักแมวนะ แมวสักสองสามคอกเลยมั้ง เหม็นตั้งแต่ก่อนจะเข้าบ้านแล้วกลิ่นขี้แมว นะ เขาได้เขาก็นอนดมก็อยู่เป็นปกติกันคือพอเลี้ยงแมวมากเขาก็จะชินกับกลิ่นขี้แมวนะ พวกรักแมวรักหมาอะไรเขาก็จะชินกับกลิ่น เหมือนพวกเรานั่นแหละ นะขี้ฟันเหม็นจะตายเราเคยได้กินขี้ฟันตัวเองบ้างหรือเปล่าเรา เวลาพูดทีแต่คนอื่นเขาหันหน้าหนีไงเคยสังเกตบ้างไหม <laughs> นะว่าเราก็ว่าเราสวยเต็มที่แล้ว นะขี้ฟันอีกฟุ้งไปหมดเลยบางคนหนุ่มๆบางคนก็เป็นอย่างนั้น มันไม่ได้กลิ่นตัวเองพออยู่พอคุ้นชินกับอะไรมันก็ มันก็ไม่เหม็นนะนะมันก็ชินไปอย่างนั้นเหมือนกับเราอยู่กับทุกข์จนชินกับทุกข์ ก็เลยไม่รู้ว่ามันทุกข์อะไรตรงไหนจมอยู่กับทุกข์อยู่อย่างนี้แหละ ไม่โผล่หัวขึ้นมาดูว่าเอามันยังมีอะไรที่มันประเสริฐกว่านี้อีกนะชีวิตเนี่ยนะ ดีกว่าที่จะมาวิ่งแสวงหาอะไรจากเรื่องไม่เป็นเรื่องพวกนี้ นะดูตัวเอง <laughs> อ่ะสวดมนต์ทำวัตรเย็นกัน